ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์เนาะครับเนาะวันอาทิตย์ที่สิบสอง พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนา ของเซียนหนองคายต่ออีกเนาะครับเนาะ ครับมื้อวันศุกร์นะครับเนาะวันศุกร์ที่สิบพฤศจิกายนหกหกนะครับ ลาวพัฒนาออก ศูนย์แปดศูนย์ แปดเจ็ดเก้า ครับส่วนเลขล่างก็ออกศูนย์แปดนะครับเนาะ ครับเป็นจังไดเนาะมีผู้โศกผู้มันกับเซียนหนองคายบ่เนาะ ครับ วันศุกร์ที่สิบพฤศจิกายนสองห้าหกหกนะครับเนาะลาวพัฒนาเซียนหนองคาย ครับบนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปด มาทั้งเจ็ดมาทั้งแปดเนาะครับเนาะ ครับแต่ว่าจับคู่ เข้าตะศูนย์แปดเข้าตรงๆนะครับเนาะ ครับเอาไผโศกไผมันพอแต้มกะดีแกมนะครับเด้อ ไผบ่โศกบ่มันเฮากะมาตามกันต่ออีกเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาเบิ่งนะครับเซียนหนองคาย ครับวันจันทร์ ที่สิบสาม พฤศจิกายน อืม ครับก็มีหลายอาจารย์นะครับทยอยส่งมา ให้แล้วนะครับเนาะพ่อแต้มก็จะคอยทยอยลงให้นะครับเด้อ ครับ ครับอันนี้มางวดนี้บนล่างวิ่งรูดเจ็ด หกกับเจ็ดนะครับ แต่ว่าส่วนเลขจับโอเลขวิ่งเพิ่นบ่เพิ่นบ่บ่เน้นให้นะครับเด้อ เพิ่นจะเน้นให้แต่แต่ จับคู่นะครับ ครับเลขมันมาจับคู่กันก็มี หนึ่ง หนึ่งสองสาม ครับหกกับเจ็ดนะครับ สัตว์บ่พี่น้อง เป็นมั่วๆบัดนึง ครับจับคู่ก็จะได้ซ้ำเก่านะครับเนาะหกชุดเหมือนเดิมนะครับ สามหก สามเจ็ด สองหก สองเจ็ด เอา สองหกสองเจ็ดเออถึกแล้วพอแต้มครับสับสน อันนี้ก็ลักหนึ่งนะครับเนาะ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ครับ หกหางคือเก่า ขอให้เข้าปังๆเด้องวดนี้ เอฟ ซี โซๆกันมาเนาะครับเนาะ ครับส่วนตัวเน้นของเพิ่นเนาะครับเนาะ หนึ่งเจ็ด สามเจ็ดนะครับ หก สามหกสามเจ็ด สองเจ็ดหนึ่งตัวนี้ตัวนี้ ครับเน้นให้สี่หางคือเก่านะครับเนาะ เอาขอให้เขาปังๆเด้องวดนี้เนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับเอาวันจันทร์เนาะครับเนาะวันจันทร์ที่สิบสามพฤศจิกายน สองห้าหกหกนะครับลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งรูดหกกับเจ็ดนะครับเนาะ เอา เตรียมนั่นผิดป่ะนี่ เอาตามนี้เนาะครับเนาะเพิ่นให้มาจังสี่นะครับ แต่ว่า เอฟ ซี เฮากับเบิ่งเอามักชอบตัวใดเฮากับพิจารณาเอาเนาะครับเนาะบางที่ก็อาจสิบ่เข้าตัวเน้นนำก็ได้ นะครับ ครับเพิ่นให้วิ่งรูดหกกับเจ็ดเลขจับคู่เพิ่นก็หนึ่ง สอง สาม หกกับเจ็ดเนาะครับเนาะ จับคู่สามหก สามเจ็ด สองหก สองเจ็ด หนึ่งหก หนึ่งเจ็ดเน้นสามหก สามเจ็ด สองเจ็ด หนึ่งเจ็ด นะครับ เอาคอยเข้าปังๆคอยโศกโศกมันๆอีก ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำ ครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันที่คลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม